เพื่อไม่เกิดการทับซ้อน สินจะสร้างบ้านตรงบ้านเก่าของสิน
สินมีบ้านเก่าด้วยเหรอ
เนี่ย
ไหน
ห้องเล็กๆ ตรงเนี้ย
เนี่ยเหรอ ทำเถอะ
เดินข้ามมาดิ อยู่อีกฝั่งหนึ่งอะ เมื่อกี้เห็นเหมือนทรายไหลลงไป
ใช่ ทำไมเหรอ
ตอนนี้มันรางรถไฟ
บ้านล็อกไง
มันมาต่อกับรางรถไฟเลยนะเฮ้ย
ใช่ไง อุ้ย ข้างบนก็มีเต็มเลยอะ เนี่ย ดูพื้นที่ก่อน มองไม่เห็นเลยอะ เฟรม ยังอัดอยู่นะเฮ้ย อย่างเงียบ
อะไรนะ
ยังอัดอยู่ อย่างเงียบ
อ๋อ มันมันมันกำลังตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะพูดอะไรดี
มาช่วยสร้างบ้านหน่อยดี
เดี๋ยวทำฟาร์มเดี๋ยวทำฟาร์ม
เออ
ทำฟาร์มสัตว์ดิ
ทำฟาร์มไก่สมปมปมปม
ทำฟาร์มเห็ดดิ
เออฟาร์มเห็ด
ฟาร์มต้นไม้
ฟาร์มเห็ดก็ต้องหาเห็ด
ฟาร์มต้นไม้ด้วยก็ดีนะ
แบบพี่แท็กเกอร์เลยใช่ไหมเนี่ย ฮะ
อ้าวเฮ้ย มาโผล่อยู่หน้าประตูได้ไงเนี่ย
ว่าจะทำฟาร์มฟาร์มสัตว์กลางทะเลอ่ะ
โอ้โห เอาใกล้ๆนี่ดิ เออ แต่ก็กลางทะเลใกล้ๆนี่นี่นะ
ก็สวยดีนี่ กลางทะเล เป็นความคิดที่ดี ใหญ่พอไหมนี่
ของเรายังไม่พอเลยอะ
ใส่ผิดอัน เผื่อไปใส่กาเวล
เฟรม
อ่าฮะ เอ่อตอนนี้เราก็จะมาทำฟาร์มสัตว์กันนะครับ
อืม
อืม
แต่ดูเหมือนคนที่ถ่ายดูเหมือนจะจิตใจไม่พร้อมกับ กับการการทำฟาร์มเลยนะเนี่ย
เอ่อใครมีดินมั่งครับขอหน่อยครับ
ไม่มี
มีหกก้อนครับ
เฮ้ย ใครระเบิด ที เอ็น ที ใครระเบิด มีคนที
อะไรระเบิดอะไรระเบิดอะไร
มีคน ที เอ็น ที
ที่ไหน
หน้าบ้านผม
ที เอ็นทีผมยังไม่มีเลยนะครับ
แล้ว
เนี่ย ตรงเนี้ยเนี่ย
ไหนอะ
มันตกมาเละเลยเห็นปะ
แล้วทีเอ็นที
ไหนอะ
มันไหลมาได้ไงล่ะครับ
ไม่ใช่ ตอนแรกอะมันเดินมาแล้วมันชื่อ แล้วก็ได้ยินเสียงปืน แล้วมันก็ตูม
ล็อกสินเผยเหยียบไอ้นี่อีกแล้วอ่ะข้าว
ช่างมันเถอะ อุ้ยเจอรางรถไฟเลย
ให้ไปอุดอะไรนะ
ด้านบน
ดามดามดูดีดีดามดามดูมดามเด ดาม
เพลงอะไรเนาะ
ดำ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 ดุมดำดำดำเดมเด
ร้องเพลงอะไร
ม ไม่มีอะไรครับ
ร้องเพลงอะไรเนี่ย
นี่ยังอัดอยู่นะ
เอ้ยแหลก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 
เออแหลก
เอาหมดก่อนเอาโต๊ะเออจะปะ ดำดำดำ ไม่นำโมนำพีนำโมนำไม่นำมีนำเมา เนโมนิเมนิโม นิโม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  นิโม สลัดโอ้ยดินหมด ขาดแคลนดินขาดแคลนดิน
ก็ไปขุดเอาเดดินน่ะ
เฮ้ย ทำไมเมาส์มันช้าอ่ะ เฮ้ย
ทำไมมันแหลกๆแบบเก็บของไม่ได้
แหลกๆแบบเดินแล้วมันติดอยู่ที่เดิมอ่ะ
โห เครื่องผมร้อนจีเลย
ล็อกเซิร์ฟล็อกเป็นไงเล่นได้ปะ
ไม่ได้
เล่นเซิร์ฟเครื่องนี้กันปะ
เอาปะ
เล่นเซิร์ฟเราปะ
เซิร์ฟนี้ดูพัฒนามากสุดนะ
ของได้แล้ว
อืม บ้านพอสมควรแล้ว ดูบ้านล็อกดีพี่ศิลป์
หืม
เนี่ย
เฮ้ยทำไมเร็วจังไหม
ความสูงก็พอได้แล้ว ปัญหาอย่างหนึ่งของชีวิตของเราก็คือ ของที่สำคัญที่สุดในโลกดันไม่มี มันคืออะไรรู้ไหม
อะไร จะมีกี่กองไม่รู้
สำ สำคัญที่สุดในโลกแต่ดันไม่มี
ไปขุดดิไป
ไม่มีอาวุธ พี่ศิลป์ขอหน่อย กองหนึ่ง เจ้าไปครับ
ครับเลย
ครับ พวก crafting table พวกเก็บของแล้วก็ บลาบลาบลา ให้ทีละ
โยนไปละ
ให้ทีละอันทำไม ฮะ ฮะ ให้ทีละอันทำไมไม่ เอ๊ะ ทำไมมันได้เจ็ดอันเองอะ
เก็บยัง หมดแล้ว
หมดไร
ของสินนะโยนหมดแล้วกองหนึ่ง
ดำบาดีดูบาดีดูดำดำ นี่ติดอะไรวะเนี่ย เน่ตายตายซะตายโป้งโป้งโป้งตายตายตาย เอ่อทำคลิปหรือยังครับคุณกาล็อก
ยังครับ อัดอยู่เลย ที่แน่ๆตอนเนี้ย ที่แน่ตอนเนี้ย
ตอนเนี้ย
ตอนเนี้ย อย่าง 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 อย่างมึนนะฮะ โอเค
โอ้กล่องครับลอยฟ้า
จังน้ำสตาร์
โอ้โหมืดตื้อๆเลย
มืดตื้อๆเลย
บ้านใหญ่พอไหมนี่ ยังยังยัง